มาถึงอุทยาน แห่งชาติ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ที่แรกที่เรามาก็คือหอนางอุษานะครับ นี่คือภาพหอนางอุษา ครับเป็นสัญลักษณ์ ของ ภูพระบาท แต่ที่สำคัญนะครับอย่าง โชเฟอร์พูดไว้ก็น่าจะมี มีความเป็นไปได้จริง อย่างเช่นว่า เมื่อก่อนอาจจะไม่มีทุนทรัพย์ในการ สร้างเจดีย์สร้าง ศาสนสถานก็อาศัยธรรมชาติ เพื่อประกอบพิธีเห็นไหมครับ มีเสมาล้อมรอบ แสดงว่าการมีเสมาล้อมรอบนี่ มีนัยยะนะครับว่าจะต้องเป็นศาสนสถาน อันนี้คือข้อสำคัญเลย ศาสนสถานที่มีเสมาล้อมรอบไว้ ซึ่งต่อมา การมี นิทานหรือว่าเรื่อง เล่าเป็นประวัติศาสตร์พื้นบ้าน จึงสร้าง นิทานเรื่องท้าวบารสนาง อุสาขึ้นมา ก็เรียกตรงนี้ว่าหอนางอุสา อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ เพราะว่าเราเห็นใบเสมา ใบเสมาที่อยู่ รอบๆตรงนี้นะครับ